วันนี้เรา
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูน้ำตกนะครับวันนี้ครับ
เราคือ
วันนี้เราก็เข้ามาได้แล้ววันนั้นเราเข้ามาไม่ได้เออ
ก็อันนั้นเราเสพกัญชาเยอะเกินไป นะมันมันมันไม่ดีนะ
เหนื่อยไหมครับ
ได้ไปแล้วอย่าอยู่ดูก่อนได้ดอกวันนี้เราเข้ากันได้แล้วได้ไปแล้ว
ห้องน้ำ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็พาเข้ามาแล้วนะครับทุกคน วันนั้นที่เรามาเราเข้ามาไม่ได้ไงวันนี้เราก็พาเข้าแล้วครับทุกคนนะ วันนี้เปิดเปิดได้ยินเสียงชัดไหม แล้วผมก็ถามพวกคุณทำไมผมก็ลงทีหลังนี่นะ โอเคครับทุกคนผมก็พาเข้ามานะ พวกเราก็ขอเจ้าป่าเจ้าเขานะพี่น้อง เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนนี้ อันนี้เราพามาดูลิงนะครับ ลิงนะครับผมลิงนะครับ
ลิงลิงวิ่งน้ำตกครับ
ลิงจะโดดน้ำนะครับทุกคน โอเคครับ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
ไปไปเล่นกันนะ
โอ้ยเดี๋ยวกูต้องเซ็นเซอร์ว่านมมึงเรา
อย่าติดเรื่อง
กินมั้งแก บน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 ไอ้บนโรตีกูว่ากูโรตี ไอ้บนโรตี โรตีบน ไอ้กูโรตี โรตีเราไปบนก่อน ได้แล้วนะ โอเคเราจะไปฝั่งโน้นนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินยากเดินยากเลย น้ำเชี่ยว นี่มันตาข่ายนี่เนาะ โทรศัพท์กูตกนี่มันหนักเลยนะเพื่อน ผมถ้าโทรศัพท์ตกก็ไม่อาจจะทำ YouTube อีกต่อไปได้ โอ้ขึ้นได้แล้ว โอ้โห โอ้ หนูไอ้แม็กกูถ่าย YouTube ไปเหรอ <laughs> อุ่นเดียว โอ้โห ดูดิดูลิงไงเต้นตรงนั้น เดินยากมากทุกคนเดินยาก อะไร
เราไปอาบน้ำ เฮ้ยเดิน หวังไม่อยู่ หวังไม่อยู่
ลึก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 เฮ้ยลึกลึก
เล่นมั่งดิเว้ยเอางี้ดิ เล่นไม่เล่น
เอานักไอ้โดด ลึกไหมลึกไหม ลึกเหรอ อะไรเบื่อมั้งอะไรเบื่ออะไรเบื่อ
ชอบตาย
ชอบตาย เจะ เจะ เจะจะปุ๊บ อืมตัวเหี้ย ดูดูดูกินกล้องลงไง
ไอ้เจ้าลงทางนี้ไอ้เจ้าลงทางนี้ ไอ้เจ้าลงทางนี้
ขยันหญิงนี่
เจ๊ไม่รู้เจ๊
ไอ้กันมึงหลอกกัน
กูจะเจ้ากินไหม
อ๋อตกต่ำ โอ้ตอบรับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเสียง
ปลาไว้น้ำ
ตรงนู้นดู
ลงไปเดี๋ยวจับไปไหนเดี๋ยวกันนะ อยู่นี่กูตีหลังกาไอ้ป้อนไอ้ป้อนแม่ตีหลังกาไม่กลัวทุกหัวเลยเนาะ
เด็กเวก
มันเดี๋ยวเออมากูไม่ฮันจริงกูกลัวทุกหัวไงตรงนี้
เดี๋ยวว่ามันตีที่นี่
กูถึงว่าจะตีแล้ว ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
วิ่งเยียบ
Why are you crying?
พี่ใครพี่ใครพี่ใคร
พี่ใครเลย
เอาแล้วแล้วแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่รู้ไอ้นี่ใครเรากันมั้งไม่รู้เลยกูก็ไม่ทำไม่ทำ
แค่มวยน่ะเป็นเนาะ
เฮ้ย
โอ้มึงโดนแล้วตั้งแต่บนนั้น
เตี้ย
โดนแล้วเออ
เตี้ย
กูย้อนได้
ไอ้แม็กเฮ้ย
เบิร์นแมน
มันต้องทำเหลือ
เชื่อ เล่นผัวเอาหลัง
นั้นหนามีดเราเลยลูกมีดเราเลย
ดูดู
เมื่อเบิร์นแม่น้อง
เฮ้ยมันสูง ดูดูนี่ดูโน่
มันไรทำมือ
ไม่ลงแอะไม่ลงแอะไม่ กลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้
จะกูดี
เราไม่กล้า
ไม่กล้าหรอ
เด็กมัน
น้ำมันแข็งที่น้ำผ่าดินไปด้วย
กลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กลัวไปไปนั่นมันกี่พันเบือนก่อนนี่นางมันกลัวอยู่ มาดิมาทางนี้ดิตรงนี้เลย มานี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยดิ
จากวันนี้
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
จะมีนาย
ค่อยๆจบ
ไปไปไปจมอ่ะ
ผู้ฟัง
เบอร์เบอร์คนคนเบอร์กูเล่นไม่ตึงนี่
กูเชื่อนิ้วมึงอะ วางมา กูอยากจักโอ้เลยไม่จักดิไม่จักดิ
ไอ้เสียงกล้วยเดี๋ยวไปอยู่ล่างขึ้นเลยแต่อยู่
ไอ้คนเล่นแหละกับกู
เดี๋ยวอยู่ที่สอง
ดู
พี่จอย
ดู
ง่ายกว่าง่ายเลยเลยเลย ไม่จมยังยังเลย
ไม่
ไม่จมไม่
จมไม่จมไม่จมคงไป ไม่จมคงไป
ได้ได้ได้
เออดู
มันลึกตรงนี้เนี่ยลึก
ลึกลึก
ไปไปไปนะไปไปนะไปนะ
ว้าวไอ้เส้นได้ไปเลย
เดี๋ยวนี้ต้องตัดไอ้เดี๋ยวนี้ กบแล้ว โอ้ยโบไอ้เหี้ย
ไม่ไปจับมันเนี่ย
ไอ้กูก่อน ไม่ได้เล่นเลยเว้ย เอาเอาเลี้ยวหาเลี้ยวหาเลี้ยว แม็กแม็กวิ่งละมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งรับกล้องไม่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดไฟเดี๋ยวก่อนปิดเด็ดดิ โอเคหนึ่งสองซับ อ้าว
ตรงนี้
เดี๋ยวมึงต้อง อ้าว
ตรงนี้
เดี๋ยวมึงต้องประดัด สปอนเซอร์เราโคคาโคล่า
เซนเซอร์ด้วยนะครับ มึงต้องเซ็นเซอร์คืนเดียว เว้ย ขึ้นมายืนนั่น จริงไหมจริงไหม
Kimu cakap. Oh sakit goblok.
เขินมา
เว้ย เจ้าเนาะ
ไว้ไว้
บุ้ย บุ้ย มึงว่าแก
เดี๋ยวมันหันลงมาได้ไงวะอะไรเยอะดิ โอเคเดี๋ยวมันไปก่อนเพื่อน
เอากินในมัดเลย
กูเมื่อไม่มาไว้
นี่มึงใส่หนาให้พ้นกินละ
เซ่คนเดียว
กูโดดดูโดดนะ เดี๋ยวมึงกินอะไรอะไรน่ะ ไม่เอ้ย
นั่นปว่างออกมาอีกนึง
ในน้ำคอยขึ้นไหมเหรอ เอา
นี่ครับ ไม่ลอยครับไอ้ไม่ไม่ลอยไม่จมครับ ครับ
อืม
ไม่จมครับปาฏิหาริย์นั้นมีจริงครับลอยครับ มา ผมทำเพื่ออะไรท่านผู้ชม
ทำเพื่ออะไรครับ
ทำเพื่ออะไรครับก็ไม่รู้ครับ ครับไม่ลอยครับไม่ลอยไม่จมครับไม่จมครับ
บุ๊ย โอ้จะกลับแล้วครับทุกคนเราก็มาถ่ายตัวเฮียนะ ตัวเฮีย ตัวเฮียว่ายน้ำนะครับทุกคน นี่ตัวเฮียตัวที่สองแล้วก็จะกลับแล้วครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับผมด้วยนะครับทุกคน ฝากกด กด subscribe นะ
กด
กด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับทุกคน บ๊ายบาย เฮ้ยแต่จบคลิปแล้วนะมึงอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยง อ่ากลับมากลับมา